เมนูวันนี้ ต้มจับฉ่ายนะคะ จะใช้เตาถ่าน เป็นหลักเพราะว่ามันใช้เวลานาน ก่อไฟก่อนเลย ก่อไฟตั้งน้ำก่อนนะคะ ผักที่ได้มาก็จะเตรียมล้างน้ำปอกเปลือกก่อนนะ ใช้ต้มจับ หัวไชเท้าค่ะ อันนี้ เดี๋ยวนึกชื่อก่อน ผักกวางตุ้ง <laughs> ขอโทษที พอดีเราไม่ค่อยชอบเลยจำชื่อไม่ได้ ผักกวางตุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้น กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีอันนี้คือเราแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ เพราะว่าเขา ค่อนข้างสวย ถ้าสวยก็จะใช้ยาเยอะ แช่น้ำเกลือสามเกลอค่ะ พริกไทย รากผักชี โขลกก่อน ตำให้ละเอียด ตามด้วยกระเทียม ตำให้แหลก วันนี้เราจะใช้ คอไก่นะคะ คอไก่ที่ติดหนังมา ได้สามเกลอแล้วก็เตรียมสามเกลอมา ผัด ลงในกระทะก่อนนะคะ ใส่ให้หอม ผัดให้หอมก่อน แล้วก็ นำซี่ คอไก่เมื่อสักครู่ที่เราหั่นแยกไว้เอามาลงในกระทะ ผัดให้เข้ากับสามเกลอ ใส่ผักลงไป ผักที่ซื้อมาทั้งหมดเอาแค่เป็นบางส่วนนะ เราไม่ได้ผัดทั้งหมด น้ำเริ่มร้อนแล้วค่ะ น้ำเริ่มเดือด ผักที่เราผัดก็เข้าที่ นำมาใส่ต้มได้เลย สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟตักข้าวรอเลย